ข้อที่หนึ่งเล่นเกมคริสต์มาสใช่ไหม
ของ ใช่
ข้อที่หนึ่ง
ไม่ได้ถูกอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
ข้อที่หนึ่งก็ก็
คริสคริสต์มาสเป็นวันประสูติของใคร อ้าวทำไมมันยากจังล่ะ ข้อที่หนึ่งอะไร
ประสูติของคนที่นอนอยู่ไม้กางเขนอ่ะ เฮ้
<laughs> ประสูติของคนที่นอนอยู่ไม้กางเขน อ้าว
เพราะว่าคือเลย
ถูกต้อง
เย่
ข้อที่สอง
เพลงใด
เพลงใดคือเพลงวันคริสต์มาส
เปิดเสียงดี
เปิดเสียงไม่ได้ค่ะ We wish you a Merry Christmas
ข้อที่หนึ่งทายข้อที่หนึ่งนะ
ค่ะข้อที่หนึ่ง
เลือกข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สามมันเล่นยากนะหมกไข่มุกนะเล่นยากมาก อะไรอีกอะ
อืม
อะไรอีกเนาะเพลงอันนี้เพลงอะไร
โอ้พี่
ข้อที่สอง
ผิดแล้ว
ข้อที่สามภาพใดคือชาซานตาคลอส
ข้อที่หนึ่งเพราะว่ามีหนวดขาวรู้เลย
หนวดขาวชุดสีแดงสองผีอะไรผีที่อยู่ในอะไรอะ
ถูกต้อง วันคริสต์มาสซาน
วันข้อที่สี่วันคริสต์มาสซาตาซานตาคลอสจะแจกอะไร
ของขวัญ
หนึ่งดอกไม้สองพวงหรีดสามกล่องของขวัญอะไรคะ
กล่องของขวัญ
กล่องของขวัญถูกต้องค่ะพี่หวานเก่งมากตอบถูกอะไรอีก
เย่
กล่องของขวัญถูกต้องเนาะข้อที่ห้าถ้าเด็กๆอยากได้ของขวัญจากซานตาคลอสเด็กๆจะต้อง
ข้อที่ห้า ใช้ถุงเท้า
แขวนอะไรหนึ่งลูกโป่งสองถุงเท้าสาม
แขวนถุงเท้า เย้ ถุงเท้า
ระฆังข้อที่
ภาพ
ที่หก
ภาพใดภาพใด
ภาพใดคือพยาพยัญชนะเหรอ
ไม่ใช่ภาพใดคือยานพา
พา อ๋อยานพาหนะของซานตาคลอสข้อที่หนึ่งอะไร
ก็ข้อที่หนึ่งไงเพราะว่าเห็นซานต้าอยู่นี่มันต้องบินขึ้นบนฟ้า
รถรถกล่องของขวัญเหรอเขาเรียกอันนี้อันอันนี้รถรถต้นคริสต์มาสอันนี้รถอะไร
ที่พายเรือที่พาย
ที่พายเรือ
พายเรือเป็นคริสต์มาส
อ๋อ เป็นเป็นเรืออันนี้เป็นรถบรรทุก
อันที่สองที่ลอยบนอากาศ
อันนี้อันที่สอง ที่สองเขาเขาเรียกอะไรที่ลอยบนอากาศตอบอันไหนอะ
อันที่หนึ่งนะไม่รู้จะถูกไหม
อันที่หนึ่งถูกต้องค่ะเก่งมากเกมอันนี้ไม่สนุกเลย ข้อที่เจ็ด
เย่
ถูก ข้อที่เจ็ดต่อไป ข้อที่เจ็ดสัตว์ชนิดใด ดึง ดึงลากรถเลื่อน อ๋อ เมื่อกี้เขา
กวางข้อที่สาม
เขาเรียกรถเลื่อนของซาตานซานตาคลอส
เย่
กวาง มีนกเพนกวินกับกวาง พี่หวานตอบกวางแปด
ผู้ช่วยผลิต
ผู้ช่วยผลิตของขวัญให้กับซานตาคลอสคือใคร
ข้อที่หนึ่งใส่เสื้อสีเขียว
ข้อที่หนึ่งใส่เสื้อสีเขียว ข้อที่สองกวาง ข้อที่สามซานตาคลอส
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งเหรอ ข้อที่หนึ่งคืออะไร ติ๊กตอก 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 เขาเรียกตัวอะไรใส่เสื้อสีเขียว
เย่ถูกต้อง
ถูกต้อง ข้อที่เก้า
ต้นสน ข้อที่สองต้นสนข้อที่สองต้นสนเพราะว่า
ภาพใดคือต้นคริสต์มาส
ต้นสนข้อที่สอง
ข้อที่หนึ่งต้นตาล ต้นสน ต้นกล้วย
ต้นสน
ต้นสน ถูกต้อง ข้อต่อไปคืออะไรเนาะ
เย่
น่าสิบ ภาพใดคือเครื่องประดับคริสต์มาส
ข้อสาม
ข้อที่หนึ่ง
มีกระเดียง
ภาพข้อที่สองมีหมวก
ของขวั ญ
มี
มีถุงเท้าถุงตีนของขวัญ
อะไร มี
ดาวไม้อะไรไม่รู้ไม้
อะไร
ไม้สักผู้เฒ่าเลย
อันนี้เขาเกี่ยวกับวันวันวันฮาโลวีน
เกี่ยวกับวันฮาโลวีนกับวันพักกับวันฮาโลวีน
อันนี้มี ข้อที่สาม
ข้อที่สามหนูทายข้อที่สามถูกไหมข้อที่สามจะถูกไหม